สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปณพร พรหมสอน
กับผมนายภัทรดลสุทธิวรรณา
และกับผมเด็กชายสุวโรจน์ ศรีปัจฉิม พวกเรากำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง และ สาม สังกัดโรงเรียนหนองหานวิทยา อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี
พวกเราขอนำเสนอแนวคิดการทำโครงงานเรื่อง การศึกษาความหลากหลายและความชุกชุมของสิ่งมีชีวิตในกอสนม บริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำหนองหานกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีแนวคิดดังนี้ครับ
ทะเลบัวแดง หนองหานกุมภวาปี ห่างจากอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร เป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่อันดับสองของภาคอีสาน รองจากหนองหานหลวงที่จังหวัดสกลนคร มีพื้นที่รวมประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ มีพื้นที่ครอบคลุม สี่ อำเภอ คือ อำเภอหนองหาน อำเภอกุมภวาปี อำเภอกู่แก้ว และอำเภอประจักษ์ศิลปาคม หนองหานทะเลบัวแดง ถูกขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญในระดับนานาชาติ หนึ่งในสิบสี่แห่งของภาคอีสาน กำหนดเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นแหล่งชุมนุมของนกอพยพในช่วงฤดูหนาวจากจีน ยุโรป และตะวันออกกลาง พบพันธุ์นกอย่างน้อย เจ็ดสิบสี่ ชนิด
วิถีชีวิตของคนในชุมชนทั้ง สามสิบสอง ชุมชน จึงมีวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ผูกพันกับพื้นที่ชุ่มน้ำหนองหานกุมภวาปี ในปัจจุบันพื้นที่ชุ่มน้ำหนองหานกุมภวาปี เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปในชื่อทะเลบัวแดง ที่มีความสำคัญกับชุมชนและวิถีชีวิตของชุมชนที่อยู่รายรอบเป็นอย่างมาก ชาวบ้านได้ให้ข้อมูลในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในบึงหนองหาน และอาชีพของประชาชนที่อยู่รายรอบบึงหนองหาน จากอดีตสู่ปัจจุบัน ดังนี้ อาชีพต่างๆ ได้แก่ การประมง การทอเสื่อจากผือหรือกก การทำปลาร้า ปลาร้าส้ม การปลูกบัว จากที่พวกเราเป็นคนในพื้นที่ มีความผูกพันกับทะเลบัวแดงที่มีความสวยงามตามธรรมชาติมาตั้งแต่เด็กจนโต ทุกครั้งขณะที่นั่งเรือรอบบึงหนองหาน จะสังเกตเห็นกอพงหญ้าที่ลอยกระจายทั่วบึงหนองหานเป็นขนาดใหญ่บ้างเล็กบ้าง เมื่อสอบถามชาวบ้าน คนในพื้นที่เรียกว่า สนม จึงทำให้เกิดความสงสัยว่า กอสนม พืชลอยน้ำ มีความสำคัญต่อระบบนิเวศของพื้นที่ชุ่มน้ำหนองหานกุมภวาปีอย่างไร เป็นปัจจัยสำคัญต่อความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตหรือไม่ พวกเราสนใจ ศึกษาความหลากหลายและความชุกชุมของสิ่งมีชีวิตในกอสนม บริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำหนองหานกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี
แนวทางการศึกษาสำรวจพื้นที่ โดยกลุ่มของพวกเราจะมีการสำรวจความหลากหลาย และความชุกชุมของสิ่งมีชีวิตบริเวณกอสนม เพื่อจำแนกสิ่งมีชีวิตที่สำรวจออกเป็นประเภท และทำแผนที่ความชุกชุมของสิ่งมีชีวิต โดยมีแนวทางดังนี้ หนึ่ง ทำการศึกษาลงพื้นที่สำรวจสภาพแวดล้อม ทั่วบริเวณโดยรอบของพื้นที่ศึกษา โดยการขอความอนุเคราะห์ผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน เพื่อขอลงสำรวจพื้นที่ สอง ลงพื้นที่สำรวจ เพื่อศึกษาความหลากหลายและความชุกชุมของสิ่งมีชีวิตในกอสนม รอบพื้นที่ศึกษา โดยขอความอนุเคราะห์ข้อมูลจากปราชญ์ชาวบ้าน นักวิชาการที่มีความรู้ และสัมภาษณ์คนในชุมชน ที่อาศัยอยู่บริเวณหนองหานกุมภวาปี เก็บข้อมูลโดยใช้กล้องส่องตา กล้องถ่ายรูป และอุปกรณ์ในการสำรวจสิ่งมีชีวิต สาม เมื่อเราได้ข้อมูลแล้ว นำข้อมูลจัดจำแนก แบ่งเป็นกลุ่มต่างๆ จัดทำบัญชีรายชื่อสิ่งมีชีวิต จำแนกตามอนุกรมวิธาน
และเพื่อให้เกิดประโยชน์พวกเราจึงนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษาเผยแพร่แก่บุคคลทั่วไป หรือผู้สนใจสามารถเป็นฐานข้อมูลในการศึกษาค้นคว้า เป็นข้อมูลอ้างงานวิจัยพัฒนาต่อยอดต่อไป จึงนำข้อมูลผลการศึกษาเผยแพร่องค์ความรู้ที่ได้จากการสำรวจความหลากหลาย และความชุกชุมของสิ่งที่มีชีวิตบริเวณกอสนม จัดทำในรูปแบบสื่อต่างๆ เช่น อินโฟกราฟิก คลิปวิดีโอ เกมเพื่อการศึกษาผ่านสื่อออนไลน์ เพื่อกระตุ้นส่งเสริมให้คนในชุมชนและนักท่องเที่ยว ให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญและช่วยกันรักษาพื้นที่ชุ่มน้ำ แหล่งความหลากหลายทางชีวภาพ และอนุรักษ์เกาะสนม เฝ้าระวังการรุกรานพืช ที่อาจส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม เพื่อให้ความสมบูรณ์และความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตคงอยู่อย่างยั่งยืน
พวกเราขอจบการนำเสนอแนวคิดการทำโครงงานไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีครับ